สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอพานทองครับ จังหวัดชลบุรีนะฮะวันนี้ผมเดินทางมาติดตั้งนอกสถานที่นะครับ กับ ตัว Mitsu Pajero ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปชมกันดีกว่าครับ คันนี้นะฮะเป็นตัว Mitsu Pajero นะฮะ ตัวใหม่นะครับที่มีกล้องรอบคันมากับตัวรถนะครับ วันนี้เราเดินทางมาติดตั้งกันที่อำเภอพานทองนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเป็นหน้าจอตรงรุ่นเทสลานะฮะขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ ก็คือจะเอาชุดควบคุมแอร์ทั้งหมดออกนะฮะแล้วก็ จะใส่เป็นจอตรงรุ่นเข้าไปนะครับ แบบนี้เลยนะฮะทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายตัวรถนะฮะ ใช้แบบเสียบปลั๊กอย่างเดียว คันนี้ติดตั้งเพิ่มในส่วนของดิจิตอลทีวีด้วย แต่ว่าในส่วนของตรงบ้านลูกค้าที่ผมจอดรถอยู่ในบ้านลูกค้าเนี่ยมารับสัญญาณดิจิตอลทีวีไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องขับรถไปข้างนอก แต่ว่าตอนนี้ก็จะมาไลฟ์สดให้ชมกันก่อนนะครับ ก็การใช้งานเนี่ยก็จะเป็นระบบ Android เลยนะครับ ทัชสกรีนนะฮะตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านของลูกค้าไว้นะครับ ตรงส่วนนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทาง Google Map นะครับ ดู YouTube หรือว่าการเล่นไฟล์หนังนะครับ ไฟล์หนังตอนนี้ผมลงไฟล์เพลงไว้ในตัวเครื่องของ คุณลูกค้าแล้วนะครับ กดเข้ามาที่ Movie ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ในส่วนของมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเนี่ย ใช้งานได้ปกตินะครับ ทุกอย่างยังใช้งานในระบบเดิมได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ ถ้าเล่นผ่านแอปของตัวที่มากับตัวจอสามารถ เปลี่ยนหนังหรือว่าเปลี่ยนเพลงผ่านพวงมาลัยได้ตามปกตินะครับ ตรงส่วนนี้ก็คือใช้งานได้ครบนะฮะมัลติฟังก์ชัน แล้วก็ในส่วนของกล้องรอบคันของตัวรถเนี่ยก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือกด ไปใช้งานในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ ของตัว Pajero ที่มีมากับรถนะฮะอันนี้ไม่ได้ติดเพิ่มนะครับ ตอนคืนขับรถไม่มีคำถามว่าขับรถตอนคืนแล้วแสงกระแยงตามไหมนะครับ เราสามารถที่จะเปิดเพลงฟังไปด้วยนะฮะแล้วก็ ปิดหน้าจอนะฮะเวลาขับรถตอนคืนนะครับ ก็ ไม่แยงตาครับ แต่ก็ติด นะครับ แจ่มมากๆเลยนะฮะจอสวยงามลงตัวนะครับยาวลงมาแบบนี้การควบคุมแอร์เนี่ยควบคุมผ่านหน้าจอระบบทัชสกรีนทั้งหมดนะครับแล้วก็ให้ภาพที่คมชัดเลยนะฮะระบบต่างๆของตัวรถยังอยู่ครบนะฮะเข้าเกียร์ถอยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับถ้าตัวรถมีสัญญาณเซ็นเซอร์ต่างๆก็ยังควบคุมได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าผมกลับมาที่หน้า home เนี่ย มันก็โชว์ในส่วนของรอบเครื่องนะฮะเพราะว่ามีตัวชุดสายที่เชื่อมต่อกับระบบ โอ บี ดี ของตัวรถนะฮะมันก็โชว์รอบเครื่องเห็นไหมฮะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ คือว่าง่ายคือควบคุมได้ทั้งหมดนะฮะในส่วนของระบบของ Pajero ก็ ไม่สูญเสียระบบของตัวรถแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าตัวไมล์วัดรอบต่างๆก็ยังโชว์นี่ฮะรอบเครื่องก็โชว์ตรงนี้อยู่นะฮะแปดร้อยห้าสิบรอบเห็นไหมฮะก็มีขึ้นโชว์แบบนี้ในส่วนของวิทยุที่เป็นอนาล็อกนะครับที่เป็น เอฟ เอ็ม หรือ เอ เอ็ม ก็สามารถใช้ผ่านตัวเรดิโอได้เลยนะครับบลูทูธโทรเข้าโทรออกรับสายวางสายก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ของระบบเดิมทั้งหมดนะฮะแล้วก็ถ้าเรากดเข้าไปในส่วนของ Navi เนี่ยผมตั้งให้เป็น Google Map นะครับมันก็จะรันแผนที่นำทางนะฮะ Google Map ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถใช้ นำทางได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวผมก็จะตั้งกลับบ้านนี่แหละ <laughs> ไม่ใช่กลับร้านเนี่ย <laughs> พูดผิดนะฮะเดี๋ยวจะตั้ง จี พี เอส กลับร้านนี่แหละนะครับเพราะตอนมาก็ตั้ง จี พี เอส มานะครับวันนี้ขับ Fortuner มาใน Fortuner ก็เป็นจอ Tesla สิบสาม นิ้วของ Fortuner เหมือนกันนะครับก็ถือว่าให้ความสะดวกมากๆนะครับเวลาผมออกไปหาลูกค้านอกสถานที่ผมก็สามารถใช้ Google Map นะฮะนำทางนะครับไปหาคุณลูกค้าถึงบ้านได้เลยแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับ Mirage Audio เพราะไงเดี๋ยวผมก็ต้องกลับอยู่แล้วแต่นี้ในรถลูกค้านะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปตั้งคัน Fortuner กันนะครับ ก็แบบนี้เลยนะฮะก็ได้ไม่ต้องพิมพ์ให้ยุ่งยากนะครับในส่วนของมัลติมีเดียอื่นๆเช่นการดูหนังนะฮะก็ใช้งานได้เสียบคันของ Pajero เนี่ยนะครับ ยู เอส บี เดิมของตัวรถใช้งานได้ตามปกตินะฮะที่อยู่ในที่เท้าแขนนะครับก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ที่มีไฟล์หนังนะครับมาดูได้นะฮะหรือว่าไฟล์เพลงก็ได้นะฮะได้หมดเลยนะครับ แค่นั้นเองก็การใช้งานไม่ยากดาวน์โหลดแอปต่างๆก็ดาวน์โหลดเพิ่มผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือความสะดวกสบายของจอระบบ Android นะฮะหรือว่าจอ Tesla ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับใน Mitsubishi Pajero กับการติดตั้งนอกสถานที่นะครับที่อำเภอพานทองนะฮะจังหวัดชลบุรีนะครับผมนี่นะครับนี่ฮะเดี๋ยวไปดูที่แอปกันนะครับก็แอปมีหลากหลายครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดเพิ่มได้นะฮะผ่าน Play Store อันนี้ผมให้ลูกค้าใส่อีเมลลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็น Account ของคุณลูกค้าเองนะครับคุณลูกค้าก็เลือกดาวน์โหลดได้นะครับจะดาวน์โหลดแอปทีวีก็ได้บางทีออกต่างจังหวัดนะฮะที่มันไม่มีสัญญาณดิจิตอลเราก็สามารถดูทีวีออนไลน์เข้าไปแทนกล่องรับดิจิตอลที่มันไม่สามารถรับสัญญาณภาพได้อันนี้ก็จะมาตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งในกรณีที่เราใช้รถนะฮะแล้วออกไปเที่ยวต่างจังหวัดก็เป็นการ อ่าได้ใช้แน่นอนอ่ะไว้ง่ายนะครับ ก็ ครอบคลุมนะฮะ จริงๆตัวจอก็เป็นระบบ Android นะฮะ ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคนที่ ขับรถมิตซูปาเจโร่นะฮะ จอเท่ๆแบบนี้นะฮะ ใหญ่ๆแบบนี้ขนาด สิบสาม นิ้ว เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าจอด้านหลังที่มากับตัวโรงงานเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ จริงๆภาพก็ลิงก์ออกจอด้านหลังได้เหมือนกันนะครับ ก็ แนะนำเลยครับสำหรับ คนที่ใช้รถ มิตซูปาเจโร่นะฮะ หรือว่าตัว Camry นะฮะ Camry ตัวใหม่นะครับ หรือว่าเป็น Fortuner นะครับ ที่มีหน้าจอ Tesla ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ ติดตั้งเข้าไปได้เลยใช้งานง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ไม่กระทบกับระบบของตัวรถแน่นอน เพราะทุกอย่างเป็นปลั๊กสำเร็จติดตั้งง่ายมากๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ใครอยากให้ไปติดตั้งที่ไหนจริงๆ เมื่อวานน่าจะมีลงไปแล้วนะว่าจะมาติดชลบุรี เผื่อว่ามีใครอยู่ชลบุรีได้แวะไปหานะครับ ได้แวะไปติดตั้งให้นะครับ ก็ยังไม่มีมาก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ก็ใครอยากให้ไปติดตั้งนอกสถานที่ถึงที่บ้านนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทางแอดมินเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณลูกค้าไป test รถก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมคุณตั้มนะครับ ลาพี่ๆแฟนเพจนะครับทุกๆท่านไปแล้วนะครับ แล้วถ้ามีทริปไหนที่ผมมีโอกาสไปติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ผมก็จะมาไลฟ์แล้วก็รีวิวงานติดตั้งให้ชมกันนะครับ ฝากด้วยนะครับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับ ผมมี YouTube Channel ของตัวเองนะครับ จะมีการสอนการรื้อรถในรุ่นต่างๆนะครับ ไว้ให้ดูนะฮะก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาแล้วครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ